ผักบุ้งค่ะทุกคน สัปดาห์ที่2ของผักบุ้งนะ กำลังโตงามเลยได้ฝนตกปล่อยๆทั้งวันเลยค่ะทุกคน โอ้ท้องฟ้า โอ้ยสตรอเบอรี่สุกค่ะ สุกเปียกฝนหมดเลยโอ้ย <laughs> มือก็ถือร่ม ฝนปล่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะเละเนาะ โดนฝนนะดู โอ้ยเกือบเละเลยลูกใหญ่มากดูค่ะ โอ้ยนี่ก็สุกนี่นี่นี่ เดี๋ยวเอาไปล้าง สวัสดีค่ะทุกคน ฝนตก หยุดตกหรือยังโอ้ยยังปล่อยๆอยู่ ออกมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ หนิงตื่นมาอัปเดต <laughs> หลังจากเมื่อวานหนิงไปฉีดนะคะหนิงไปฉีดตอนเช้า กลับมาบ้านก็ไม่เป็นอะไรนะคะหนิงก็มานั่งเพาะผักแยกผักโน่นนี่นั่นนะคะก็ไม่ได้พักอะไรเงี้ยเนาะ แยกยกกระถางไปมาแล้วก็ไปเก็บราสเบอร์รี่เอาไปฝากพ่อปู่แม่เอาไปฝากแม่ย่านะคะ แม่ย่าก็ดีใจนะคะแม่ย่าชอบทานมากแล้วก็เอาเชอรี่ไปฝากแม่ย่าด้วยเพราะว่าวันก่อนนั้นนะที่ฝนยังไม่ตกนะหนิงเก็บไว้หนิงว่าจะเอามาทำคลิปนะคะพาทุกคนทำ อามาเรน่าเชอรี่นะคะเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่แล้วมาทำเนาะหนิงยังไม่ <laughs> มีแรงวันนี้ก็ตื่นมาตอนเช้าปวดแขน ปวดไล่มาตามเนื้อตัวเหมือนคนจะเป็นไข้เนาะมันกำลังแบบ ร่างกายมันกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคเนาะเขาให้วัคซีนมา ก็ นอนแบบลุกขึ้นมาตัดคลิปแล้วก็นอนต่อนะคะแล้วก็นั่ง ไปเอามานั่งรอก็เนี่ยทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็อยากออกมาสวนทุกคน <laughs> อยากออกมาดูผัก แล้วก็ มารดน้ำตรงข้างล่างเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใต้หลังคาเนาะมันไม่ได้รับฝนนะคะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังปวดอยู่นะคะปวดเนื้อปวดตัวเนาะปากก็รู้สึกเหมือนกับคนจะเป็นไข้อะทุกคนเราแบบปากแห้งๆ ปากจืดๆอะไรเงี้ยแต่ก็ทานกับข้าวทานอะไรก็ยังแบบอร่อยอยู่นะคะ อยากกินอะไรแซ่บๆอะทุกคน เดี๋ยวถ้าด้านก็เข้าบ้านเนี่ยอยากกินยำ ไปดูสวนผักกันค่ะทุกคนไปเดินดูพืชผักกันเนาะหนิงยังไม่ได้แบบดูต้องดูทุกวันนะ <laughs> มันฝนหยุดแล้วค่ะแต่หนิงก็ใส่หมวกเนาะเดี๋ยวฝนปลอยฝนจะโดนหัวปะไปในสวนกันค่ะไม่เหงาเลยเนี่ย มีลินลี่อยู่ข้างๆแม่ตลอดเลยใช่ไหมคะ นอนก็นอนเฝ้าอยู่ข้างๆทั้งวันวันนี้ทุกคน นี่ออกมาสวนก็มาด้วยนี่ฮะ ลินลี่ ไปไหนล่ะลูก เปียกไปหมดเล่นไม่ได้เลย <laughs> แล้วจะเดินไปไหนฮะ เดินไปไหนฮะ โอ้จะมานั่งเอา นั่งเอาไม่นั่งนี่เหรอลูกนั่งบน โอ้ แม่เดินไปดูผักนะ โอ้โหระพาสลัด สะระแหน่ตรงนี้โอ้โห โหระพาหนิงมาเด็ดใบออกนะมันแบบน้ำ ดู ฝนตกจนแบบ ใบเป็นสีคล้ำๆเลย เนี่ยใบแบบใบไหนไม่สวยมีสีช้ำๆเอาออก เด็ดออกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาเด็ดเป็นยอดเป็นยอดไป เนี่ยก็เด็ด เด็ดให้ได้แตกกิ่งใหม่เนาะ เนี่ย ดู เอาไปกินซะเลยเนาะ ยำขนมจีนไหมถ้ายำโอ้ยอยากอีกแล้วแมงลักกำลังงามเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเด็ด หนิงเอาไปแกงอ่อมแล้วครั้งหนึ่งเนาะอุ้ยแมงลักนี่นึกถึง หลายอย่างเลยแกงเห็ด ดูพริกค่ะ ใบข้างล่างเนี่ยเด็ดออก เด็ดออกไปเลยค่ะกิ่งข้างล่างเนี่ยเอาออกไปเลย มันเปื้อน นำพาเชื้อโรคเนี่ยเอาออกไปเลย ให้ไปบำรุงด้านบน พริกช่อนะคะเนี่ย ต้นตรงนี้ อู้ยติดดอกดูค่ะเนี่ย แตกกิ่ง แตกเป็นดอกเป็นช่อ นู่นน่ะ ต้นแต่ละต้นมันใหญ่สูงใหญ่ไม่เหมือนกันนะคะคนละพันธุ์ด้วยแล้วก็ลงคนละรอบด้วย นี่เอามาลงใหม่อันนี้ลงเอามาลงใหม่ ก็จะเริ่มโตสักพักเลย นี่ก็เป็นดอก อันนี้พริกจินดา อันนี้น่าจะเป็นพริกเม็ดใหญ่ สวน ได้เข้าสวนก็ชื่นใจแล้วทุกคน ไปมุมไหนคะไปมุมนี้เนาะ นะ มีหน่อไม้ไหมเนี่ย ในช่างชอบต้นไผ่มากเลยค่ะ ปลูกจนตอนนี้ต้นโตแล้วจะเอาดอกบัวมาปลูกใส่ตรงเนี้ย เนี่ยต้นนั้นน่ะช่วยให้น้ำใสสะอาดนะคะทุกคน เอามาปลูกในนั้นแต่ก่อนแปลงเนี้ยหนิงจะปลูก โคลาบี้ปลูกสลัดปลูก อะไรอีกผักกาดขาวปลูกอะไรอย่างอื่นนะคะไม่ได้ลงพริกเนาะ ต่อมาหนิงเพาะพริกเยอะนะคะอันเนี้ยต้นที่เอามาลงใหม่เนาะกำลังแบบแตกกิ่งงามเลย เดี๋ยวสักพักก็โตค่ะพวกนี้เห็นไหมเริ่มโตแล้ว มีหลากหลายพริกเลยค่ะมะเขือ นี่ก็มาเด็ดใบ มะเขือต้นแหลมะเขือยาว มะเขือ หยาด อะไรนะ <laughs> หยาดอะไรล่ะลืม มะเขือเปราะ อะไรนะทิพทิพอ๋อ มีอยู่4สายพันธุ์นะคะทุกคน แล้วก็ต้นหนึ่งเป็นมะเขือม่วงนะไม่รู้ต้นไหนนะจำไม่ได้ดูต้นกำลังโตเดี๋ยวนี้จะได้มาตัดใบข้างล่างแล้วค่ะเนี่ยโตพึบพับเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยกิ่งข้างล่างเนี่ยก็เอาออกเลยนะคะมันจะมีกิ่งเหมือนกันกับมะเขือเทศอะไรอะพวกพริกอะไรเงี้ย กิ่งด้านล่างอะเราไม่ต้องเอานะคะเอาออกเลยเนี่ยมันมีข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวนี้ค่อยมาทำโอ้ ปวดแขน แถบนี้จะเอาลงก่อนเพื่อนเลยนะคะนี่ที่ต้นใหญ่ๆเนี่ย นี่กำลังต้นสมบูรณ์งามเลย นี่ เห็นไหมหนึ่งเอากิ่งข้างล่างออกแล้วเนี่ยก็ต้องมาเอาออกเนี่ย เอาออกเลย ข้างล่างเนี่ยค่ะ อันไหนยังไม่เอาออก นี่เอาออกเลย สวนหนึ่งไม่ค่อยมีหญ้านะทุกคนเห็นเป็นไม่ได้เลยนะ พวกวัชพืชนะ มันคันไม้คันมือ นะคะทองกำลังเลื้อยค่ะทุกคน ไม่เลื้อยมาทางนี้ล่ะลูกทางนี้มะเขือเปราะ หนูต้องเลื้อยไปทางนู้น เลื้อยไปนู่นเลื้อยไปภูเขานู่นมาทำไมทางนี้ โอ้มาผิดทางแล้ว เอาแม่นทางนี้เด้อแบบนี้แล้วเอา ที่หันจังไหนล่ะ ดูเป็นยอดออกมาแล้ว แตงกวา ต้นโตเร็วมาก เพาะตั้งแต่เมล็ดอยู่ในบ้านนะทุกคนโอ้เป็นลูกแล้ว ไหลไปนู่นเลยลูก หนิงก็ไม่ทำที่ให้เขาเลื้อยนะแตงกวาปีนี้หนิงให้เขาเลื้อยไปนู่นเลย มีที่ให้เลื้อยเนาะอันนี้ก็มีถังน้ำฝนเนาะ นี่ ถังน้ำฝนเต็มเลยฟักแฟงนะคะ หนิงก็ดินมาทิ้งเนี่ยตรงนี้แหละขึ้นมาเลยขึ้นมา2ต้น เลื้อยตำกันระบาดเนี่ยเอา เลื้อยตำกันแล้วโอ้ย กำลังเป็นยอดเลยแตงกวา บวบเหลี่ยมค่ะทุกคนเห็นไหม นี่นายช่างทำให้เป็นที่เลื้อยขึ้นไปข้างบนนู่น หนิงอะเพาะนานแล้วตั้งแต่อยู่ในบ้านน่ะเพาะหลายเมล็ดมากแล้วมันไม่ขึ้น หนิงก็เลยเอาดินในกระถางอะมาทิ้ง แล้วทีนี้ก็ขึ้นเป็นต้นมาตอนแรกนึกว่าแตงกวา โอ้กำลังแบบสไปเดอร์แมนละกำลังจะผลิใย เกาะ ก็เลยขึ้นมาตอนแรกนึกว่าแตงกวาเอาไปเอามาไปดูรูปมันไม่ใช่นะ บวบเหลี่ยมนี่เองนี่ก็กวางตุ้งฮ่องเต้กับคะน้านะคะ เดี๋ยวค่อยมาแยกเนาะ โน่นหนึ่งแยกแล้วเป็นต้นใหญ่ๆเนาะ นุ่น ผักชีก็กำลังขึ้น เห็นเป็นพุ่มตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวซูมนิดนึง นี่ อันนี้ถั่วฝักยาวไทยนะคะ นี่กำลังจะเลื้อยขึ้นมาข้างบนนี่นายช่างทำให้ เลื้อยไปนู่นเลยลูกเลื้อยไปต้นพลัมเลย นี่ถั่วฝักยาวโอ้ยดู กำลังจะสไปเดอร์แมนเลื้อยมานี่นะลูก ผักบุ้งค่ะทุกคน สัปดาห์ที่2ของผักบุ้งนะ กำลังโตงามเลย ได้น้ำฝนโอ้ยชุ่มเลย ปลูกผักบุ้งนะคะหนึ่งแช่น้ำไว้2 คืนเนาะ ให้แบบรากเขางอกขึ้นมาแล้วก็มาหว่าน เรียงแบบนี้หนึ่งชอบเรียงตัดไปกินได้แล้วเนี่ย มันต้นใหญ่แล้ว โอ้โห ปลูกเพาะนิดเดียวอันแรกอะไม่มีเวลาปลูกอย่างอื่นเลยนะคะ ไปทำแต่พริกกับมะเขือเปราะพริกหนึ่งหลายร้อยต้นมากมะเขือเปราะหนึ่งก็เยอะ ก็เลยไม่มีเวลามาปลูกอย่างอื่นเนี่ยเพิ่งมาลงผักชีกับคะน้ากับผัก กวางตุ้ง นี่ถั่วฝักยาวของเยอรมัน Stangenbohnen นะคะทุกคน เลื้อยแล้วหนิงลงก่อนหน้าถั่วฝักยาวไทยนะ เลื้อยขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ แต่รูปร่างเขาจะแบบสั้นกว่าเนาะไม่ยาวเท่าถั่วฝักยาวไทยนะราสเบอร์รี่สีเหลืองสุกอีกแล้ว ดกมากเลยโอ้ยเปียกฝน นู่นนะดกอีกแล้วโอ้ ใครนะ ใครจ๊ะอาจารย์ อาจารย์เฮลินดี มุมนี้หนึ่งก็ปลูกพริกใช่ไหมก็ปลูกพริกโหระพา มุมนี้นายช่างทำให้ใหม่ หนึ่งก็มีแมงลักมีพริกมีกะเพรามาลง นะคะ ต้นโตมากแล้วทุกคนดู พลึบพลับเลย นี่ก็เป็นมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศเป็นดอกแล้วว่า ดู <laughs> ไม่ได้มาดูแบบ2 วันเอง เป็นดอกแล้วต้องมาเด็ดยอดข้างล่างออกนะเนี่ย เนี่ยโอ้ยนี่ไง กิ่งเนี่ยต้องเด็ดออก นี่ ใบข้างล่างเนี่ยก็เอาออกนะ ข้างบนเป็นดอกแล้วทุกคนดู เราจะเอาไว้ประมาณ 2-3 กิ่งให้ขึ้นต้นก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ทุกคน นี่เอาที่ เนี่ยนะคะ เป็น กระถางพลาสติกเอาไว้รดน้ำนะ รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ปุ๋ยลงไปในนี้แหละ แล้วก็รดน้ำรักตรงนี้ต้นโตแล้ว โอ้โหเหลือตรงนี้อีกนะคะ นี่ก็พริก อันนี้กะเพรา เยอะแยะเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีแมงลัก มีกะเพรานะคะทุกคน นี่ก็พริกทั้งหมดเลย ดูเรียงไปนู่น <laughs> เยอะไหม ก็มะเขือเปราะ เอามาลงทุกที่ทุกมุมเลย นู่นสลัดจากต้นเล็กๆอ่ะ โตแล้วทุกคน เริ่มโตงามแล้วเนี่ย เห็นไหม ดู ฟักทองมีทุกจุดของบ้านนะคะทุกคน ปลูกไว้เยอะเลยอ่ะ นี่ก็สตรอเบอรี่เนาะไปไหนมาล่ะเนี่ย แม่มานั่งก็มานั่งตาม <laughs> บายบายทุกคนแล้วบายบายค่ะบายบายค่ะ Tschüss auf Wiedersehen นะคะ
ก็เลยพรุ่งนี้หนึ่งคงแบบดีขึ้นนะคะ วันนี้เดินก็ยังเหนื่อยๆอยู่เนาะมันร่างกายมันกำลังปรับเนาะ เอาไว้ยังไงขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ก็พาเดิน ชมพืชผักไปด้วยกันเพื่อจะได้สดชื่นนะก็รับสูตรบรรยากาศสดชื่นไปด้วยกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีความสุขมากมาย คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ขอบคุณที่มาติดตาม T Ning in Germany ขอบคุณความห่วงใยดีๆ ความรู้สึกดีๆ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่มากดไลค์เป็นกำลังใจให้ T Ning ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ Auf Wiedersehen ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย